ครับอันนี้จะ แนะนำเรื่องนะครับปัญหาของ เกจวัดความร้อนเข็มขึ้นสุดนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะ อันนี้เปิดสวิตช์นะครับผมเข็มมันจะขึ้นนะครับ ดูนะ ถ้ามีไฟเข้าแล้วเข็มมันจะขึ้นนะครับเป็นการ standby นะครับมันจะขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ของผมมันจะขึ้นเยอะนิดนึงเพราะผม ตั้งไว้หน่อยนึง ทีนี้มาสังเกตดูนะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวมาสังเกตดูนะครับผมจะทดสอบให้ดู กรณีเข็มขึ้นสุดนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยว จะทำให้ดูใกล้ๆนะครับไม่รู้ว่าเมื่อกี้จะเห็นหรือเปล่า ถ้าเปิดสวิตช์ปุ๊บแล้วเข็มขึ้นสุดนะครับ หนึ่งนะครับผมอาจเป็นไปได้ว่านะครับผมปลั๊กตัวเทอร์โมวัดอุณหภูมิที่ฝาสูบมันเสียนะครับ สองก็คือตัวขดลวดข้างล่างอาจจะเสียก็ได้นะครับผม อันนี้ลองขยับตั้งลงมาลองดูนะครับลองทำลองดูนะครับผม เบื้องต้นให้สงสัยว่าเป็นที่ตัวเทอร์โมตัวปลั๊กนะครับผมวัดอุณหภูมิครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้ามันเสียมันเป็นไปได้สองอย่างก็คือ หนึ่งก็คือ ตัวของวัดอุณหภูมิ มันไม่แปรเปลี่ยนไปตาม การวัดนะครับผมก็คือถ้ามันมีความร้อนนะครับผมมันจึงจะปล่อยให้ไฟ ที่เส้นนี้ลงกาวได้ เรื่อยๆเรื่อยๆตามความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับผมถ้าร้อนมากก็จะลงกาวได้ดีเข็มก็จะขึ้น เข็มก็จะวัดขึ้นสูงนะครับ ถ้าร้อนน้อยมันก็จะต้านทานไว้เยอะมันก็จะ เข็มก็จะแสดง สถานะ ความร้อนขึ้น น้อยๆนะครับผม อาจจะเป็นที่ตรงนี้เลยนะครับ หรือถ้าไม่ขึ้นเลยตรงนี้อาจจะเสียก็ได้นะครับผมเป็นไปได้เหมือนกัน อ่ะก็แนะนำกันไปประมาณนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของ เกจวัดความร้อนเข็มเปิดสวิตช์กุญแจแล้วเข็มขึ้นสุดนะครับ